ถ้าจะมาพูดเรื่องลินิน ฉันก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงนะ ก็คลิปมันออกไปแล้ว
คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าผู้หญิงในคลิปเขาเป็นใคร
ใครเหรอ
เธอชื่อลินิน
ลินินเหรอ คนนี้ดังอยู่นี่ งั้นก็ดีเลย เพราะเธอตายไปแล้ว คงไม่ถือสาอะไรหรอกมั้ง
นี่คุณแม่งเป็นคนยังไงวะ มันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นหรือตาย มันเกี่ยวกับความรู้สึก คุณทำแบบนี้ คนที่เขารักนินเขาจะรู้สึกยังไงคุณเคยคิดบ้างไหม
ใครเหรอ ถ้าพูดถึงครอบครัวเนี่ย พ่อเธอก็ฆ่าตัวตายไปแล้ว ก่อนลูกสาวซะอีก เพื่อน ป่านนี้คงลืมหน้าลินินไปแล้วมั้ง แล้ว
ผมไง ผมไม่มีวันลืมเธอ คุณทำแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมกับนินเลยคุณรู้ไหม ต่อให้เธอไม่อยู่ตรงนี้ ก็ไม่ควรถูกคนอย่างคุณมาเอาเปรียบ นินเจ็บช้ำมากกว่าคนที่มีพร้อมทุกอย่างอย่างคุณจะเข้าใจ
ไม่มีใครรู้เป็นลินินหรอก ก็เซ็นเซอร์หน้าให้แล้ว
แต่ว่าผมรู้ไง
คุณมาเพื่อพูดเรื่องอะไรเหรอ ฉันฟังตั้งนานไม่เห็นเข้าใจเลยอะ ถ้าจะมาพูดเรื่องลินิน ฉันก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงนะ ก็คลิปมันออกไปแล้ว
อย่าได้ทำแบบนี้กับใครอีก